โดนโกงอีกแล้วฟังก่อน ถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเองอยากขายหรืออยากเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง ไปรับชมคลิปกันเลย
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมยังไม่ได้กดติดตามให้กันยังไม่ได้กดไลค์ให้กันนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาบ่อยๆแล้วแบบยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามให้กันคนละหนึ่งติดตามกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค วันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับสอนรับ skin ฟรีนะครับผมแล้วก็พูดถึง skin ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาแล้วทุกคนโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับผมเราไปรับชมคลิปกันเลย
วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็วันนี้เนาะช่วงประมาณสักเออบ่ายๆเที่ยงๆทุกคนผมก็ได้ทำการสุ่ม skin ของเออทูเลนไปนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่อยากรู้ราคาว่าผมใช้งบเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ลงคลิปเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือเปล่านะครับผมนะก็ช่วงนั้นเป็นแบบสุ่มไปนะครับส่วนตอนเย็นนะครับก็เป็นคลิปสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะก็ใครอยากไปดูคลิปสุ่มก็สามารถไปสุ่มได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมนะทางเจมส์เนาะได้โพสต์มาตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนาะก็ผมคือแบบผมก็ทำงานที่บ้านด้วยทุกคนผมก็อัดคลิปบนรถนะครับผมนะเพื่อนๆต้องเห็นใจโดยการกดติดตามกดไลค์แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเจมส์เพิ่งโพสต์มาเมื่อ สิบสอง นาทีที่ผ่านมาเองนะทุกคนเออมันเป็น skin ใหม่ของนาตาย่านั่นเองนะครับผมนะก็คือจุติแล้วนะครับผมนะผู้พิพากษาแห่งวันสิ้นโลกคนที่สองนั่นเองเออจุดจบนะครับกำลังจะมาถึงแล้วแล้วเราพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมนะ skin นาตาย่าตัวนี้นะครับจะเป็น skin ตัวที่สองนะตัวแรกนะครับเป็น skin ของลอเรียวนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็จะเป็น skin ของนาตาย่านั่นเองนะครับเป็น skin นะครับผมนะแห่งความอดอยากนั่นเองนะครับผมนะผมมองว่าได้อดอยากของจริงอ่ะทุกคนคือแบบน่าจะหลายบาทนั่นเองนะครับ จี เอ็ม ก็นะครับผมนะก็แกล้งผมนั่นเองนะครับผมนะผมก็ไม่คิดว่า skin นาตาย่า มันจะเข้าเร็วขนาดนี้นะทุกคนเออก็คือแบบวันนี้วันที่ ยี่สิบสามอ่ะทุกคนแล้วเขาบอกว่าจะเข้าในวันที่ ยี่สิบห้านะครับผมนะก็อีกแค่ สอง วันเองนะครับผมนะคลิปพี่ที่ผมเพิ่งลงไปล่าสุดก็ลงทุนไปไม่ค่อยไม่ใช่จะน้อยเลยนะทุกคนแล้วก็ยังมี skin นาตาย่าอีกนะครับใครอยากให้ผมมาลองสุ่มให้ดูนะครับผมนะกดไลค์คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมนะผมจะได้รู้นะว่าเออเพื่อนๆอยากดูกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าอาจจะสุ่มไม่หมดนะแต่ว่าเกิดโชคดีก็อาจจะสุ่มหมดนั่นเองโอเคก็จะเป็น skin ตัวใหม่นะครับผมนะเป็น skin ของนาตาย่าเป็น skin ตัวที่สองนั่นเองนะครับผมนะยังมีอีกสอง skin นั่นเองนะครับผมที่เราจะสามารถแบบว่าซื้อได้นะเออก็จะมีสอง skin ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็มี skin ของโรคภัยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่ง skin สุดท้ายก็คือความตายนั่นเองนะครับผมนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่า skin ของลิกเตอร์จะถูกเข้ามาใน skin นี้หรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าน่าจะไม่ได้มานะทุกคนเออตรงนี้มันดูเหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบหุ่นยนต์ใส่เกราะอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าลิกเตอร์มันเป็นอารมณ์แบบซามูไรอะไรประมาณนี้ผมมองว่าน่าจะคนละเขาเรียกไงคนละคอลเลกชันกันนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันต้องมารอลุ้นนั่นเองนะครับผมนะ skin นี้ก็จะเข้าในวันที่ ยี่สิบห้า นะทุกคนใครอยากมาลองสุ่มยังไงอยากรู้ว่าใช้กี่คูปองมาดูคลิปผมก่อนได้นะครับแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับแหมขายของมาล่ะ <laughs> โอเคนะครับผมนะก็ต่อไปนะครับผมนะเป็น skin สายฟรีนั่นเองนะครับผมนะที่เมื่อวานนี้เราอัปเดตไปเนาะก็คือรับ skin ฟรีนะครับเพียงทำกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมนะสะสมเหรียญให้ครบนั่นเองเออเป็น skin ของ Summer Party นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็อยู่ตรงนี้เลยนี่จะเห็นตรงนี้นะครับก็คือ skin ฟรีปาร์ตี้รับซัมเมอร์นั่นเองนะครับผมนะก็มารับกันได้นะครับผมนะกดเข้าไปดูก่อนเนาะก็หน้าตา item นะครับกิจกรรมเนาะจะแบ่งออกเป็นสาม สามกิจกรรมเลยนะครับผมนะก็กิจกรรมแรกนะครับผมนะก็คือการ login นั่นเองนะครับผมนะ login นี้เนาะจะแบ่งออกเป็น สิบ วันนั่นเองนะครับวันละห้าโทเค็นนะครับผมขอเรียกเป็นโทเค็นละกันนะครับนี่มันจะอ๋อขอรับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ skin ปาร์ตี้ซัมเมอร์นั่นเองนะครับผมนะวันแรกก็จะได้ก็คือได้ทุกวันอ่ะสิบวันก็จะได้ห้าสิบเหรียญนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้คือการแรกนะแล้วก็มีตรงนี้นะครับผมนะก็คือการทำภารกิจนั่นเองนะครับผมนะเขาก็จะมีทั้งหมด สี่ ห้า ภารกิจเลยนะทุกคนเนี่ยมี login นะครับผม login นี้ก็รับเลยครับผมนี่แต่ไม่รู้ว่าอ๋ออันนี้คือรับแล้วก็น่าจะ reset เลยนะครับผมนะก็คือไม่สามารถรับได้อีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเล่นๆแล้วกันต่อไปนะครับนี่คือ login แล้วเนาะได้มาสิบห้านะครับผมนะจำนวนการเข้าร่วมโหมด ห้า วี ห้า หรือว่าจัดอันดับนะครับครบแปดตานั่นเองนะครับผมนะก็ซึ่งว่าเยอะมากๆนะครับผมนะก็จะได้อีกนะครับผมนะสิบห้าเหรียญนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือจำนวนการชนะในโหมด ห้า วี ห้า หรือจัดอันดับนะครับผมนะครบห้าครั้งนะครับผมนะก็จะได้อีกสิบห้าเหรียญนั่นเองนะครับก็รวมเป็นสี่สิบห้าเหรียญแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะครับผมนะก็คือใช้ item เพิ่มความสัมพันธ์นะครับรับสองเหรียญนั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะมาตรงนี้เนาะแล้วก็ไปหาในทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็คือกุหลาบมิตรภาพนะครับก็กดใช้ไปแล้วผมนี่ส่งของขวัญนะครับผมเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองทุกคนเออเห็นไหมเรียบร้อยนะครับผมนะใช้ item เพิ่มความสัมพันธ์สำเร็จและก็ได้มาอีกสองเหรียญนะครับผมนะก็คือจากหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะมันจะได้ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดเหรียญนะทุกคนสี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับผมนะบวกห้าสิบเหรียญตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด เหรียญนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเออมันใช้ทั้งหมด สองร้อย เหรียญนะก็แสดงว่าไอกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะน่าจะ น่าจะ reset นะทุกคนแต่ว่าเขาเขียนไว้ในนี้นะครับผมนะไว้ว่ารับ skin ฟรีเพียงทำภารกิจรายสัปดาห์นั่นเองนะครับผมนะอ๋อก็นี่นะครับผมนะมันจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง เขาก็จะเขียนไว้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมว่าตั้งแต่ week หนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ week สองนะครับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ week สามเนาะแปดถึงสิบสี่ week สุดท้ายนะครับก็คือ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง เองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับรายสัปดาห์ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะอาจจะเปลี่ยนเป็นการ login อาจจะเป็น login สัปดาห์หน้าอีก สิบ วันหรือเปล่านะครับผมนะหรือว่าไอกิจกรรมไอตรงเนี้ยมันจะ reset ทุกวันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลองลุ้นดูพรุ่งนี้เนาะถ้าเกิดสมมติว่ากิจกรรมพรุ่งนี้นะครับคือพรุ่งนี้เริ่มอ่ะเออแล้วกิจกรรมตรงนี้มัน reset นั่นเองนะครับผมนะก็แสดงว่าทำตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะส่วน login ก็ต้อง login ทุกวันอยู่ดีนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ง่ายๆเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาไล่กันแล้วกันนะครับผมนะห้าเหรียญข้างล่างนะครับผมนะจะเป็นปืนฉีดน้ำนำโชคนะครับปืนฉีดน้ำนี้นะครับผมนะเหมือนตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นแลก skin หรือว่าเอาไปสุ่ม skin ได้นะทุกคนเอออันนี้ก็อาจจะทำให้รู้ว่าอาจจะมี skin collection ชุดว่ายน้ำนะครับผมนะมาให้สุ่มมาให้แลกอีกหรือเปล่านะครับใครที่มีลูกแก้ว rare ตอนนี้นะครับนะอาจจะมีสิทธิ์ได้นะเองนะครับผมนะเหมือนกิจกรรมปีที่แล้วที่ผ่านๆมานะครับหลายๆปีที่ผ่านๆมานะทุกคนเออมันจะมีกิจกรรมแลกชุดนะครับนะชุดว่ายน้ำอ่ะที่ใช้นะลูกแก้ว rare สองเหรียญนี่แหละน่าจะแลก skin ชุดว่ายน้ำได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือฝากไว้ก่อนเนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างมีเนาะเพราะว่าเขามีปล่อยปืนฉีดน้ำนำโชคมาแล้วอ่ะเออคือมันเหมือนคล้ายๆกับกิจกรรมที่ผ่านๆมาเนาะแล้วก็อีกห้าเหรียญนึงนะครับเป็นกล่องบัตรเช่าอีโมจินั่นเองนะครับห้าสิบเหรียญนะครับผมนะเป็นตาเชิญรูปโปรไฟล์ summer นะครับผมนี่ก็จะมีลิเลน่านะครับแอตตานะครับผมนะซัมเมอร์บีทแอนเนตนะครับผมนะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือตาอัญเชิญกรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีช้างสุขสันต์ฤดูร้อนแล้วก็ปีใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ร้อยเหรียญนะครับผมนะร้อยเหรียญเนาะเป็นตาอัญเชิญนะครับผมท่าเต้นพิเศษ summer นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับร้อยเหรียญเหมือนกันก็จะเป็นตาอัญเชิญเอฟเฟกต์ถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาร้อยเหรียญเหมือนกันจะเป็นตาอัญเชิญอีโมจินั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนาะก็คือสองร้อยเหรียญนะครับผมนะจะเป็นตาอัญเชิญ skin summer นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับผมนะหก skin เนาะที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับผมนะก็จะมี skin ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับจะได้ง่ายนั่นเองนะครับผมนะมีนะครับผมนะแอนเนตนะครับผมแล้วก็มีเอมิลี่นะครับผมนะเอนโซเอลสุนะครับคิวเลนและก็คีร่านั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมดหก skin ตามนี้นั่นเองนะครับผมนะใครที่อยากได้ skin ไหนคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะส่วนตัวผมแล้วก็น่าจะเอาน้องคีร่าอยู่แล้วนะครับผมนะผมก็ไม่น่าเอาคนอื่นนะครับผมจะเอาคีร่านะครับผมจะเอาคีร่านะฮะ โอเค เดี๋ยวคนหาว่านี่อีกนะครับผมนะผมไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะทุกคนเออคอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์ <laughs> โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็อาจจะมีคนที่รู้แล้วนะครับผมแต่ว่าใครที่รู้แล้วและมาดูนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมนะหรือว่าใครที่ดูจนจบก็คอมเมนต์บอกกันเหมือนเดิมทุกคนอ่านแล้วแบบมีกำลังใจกำลังใจจริงๆนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็มาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลที่ผมพูดนะครับผมผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ